สวัสดีครับผมหนุ่มน้ำมนต์คนคะแนนครับผมวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มารับลูกชายอยู่ห่างครับผมเดี๋ยวจะพามาเมืองนะครับว่าช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสนะครับผมมาเมืองต้นคริสต์มาสใหญ่ครับผมมาเมืองอ่า ไฟอ่าน้ำน้ำเต้นระบำนะครับพร้อมไฟแสงสีนะครับสวยงามขนาดไหนครับอ่าตามมาเมืองแล้วพี่น้องครับผม สารคามก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเมืองต้นคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาสใหญ่ ครับ โอ้สูงว่ามันสูงครับแม่
Oh, what fun it is to ride
สีสันสวยงามมากครับ
Open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เปิดเพลงความครับผมตอนนี้คนมาถ่ายรูปถ่ายอย่างนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับนี่พี่น้อง
Hope you have a
สารคามก็มีนะครับนี่
Happy New Year.
น้ำเต้นระบำนะครับ โอ้ย ครับอ่า กำลังนะครับเอาดับจ่อย
Wow, it's Christmas! Can you hear the jingle bells?
สวยงามพี่น้อง ไปไง
Through the snow in a one-horse open sleigh.
สารคามก็มีนะครับผม
Laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ไหนแมลงลูก แม่ขวัญทำอะไร
Jingle all the way.
อีกมุมหนึ่งนะครับ
Oh, what fun it is to
คนก็มักมาถ่ายรูปนะครับ สวยงาม ช่วงนี้จะเป็นช่วงของไฟแสงสีแล้วครับ จะบอกว่าสารคามก็มีเหมือนกันนะครับผม
Now the ground is white, go it while you are young. Take the girls tonight.
เมื่อกี้อยู่มุมพุ่นนะครับ คนจะไป นี่สวยงามครับผม
To forty as you see. Hitch him to an
อันนี้ไม่ใช่เมืองนอกนะครับเด้อ
Take the lead.
ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ เมืองสารคาม ของเรานั่นเอง สารคามกับมีนะครับผม
It is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hope you have a merry
สวยงามพี่น้องครับ เดี๋ยวเมืองสำเนียงนะครับผม
New Year.
เดี๋ยวไปรับลูกซ้ายกันครับผม